นี่คือโค้งสุดท้ายของการตัดสินโจ๊กตัดโจ๊กต้นฉบับมาเองกับศึกตลกสุดม่วนระหว่างคุณทอฟฟี่สามบาทห้าสิบคุณรุ้งและก็น้ายาวลูกหยีตอนนี้ครับมาลุ้นกันต่อว่าคุณอาเฉลิมพลจะโหวตให้กับใครและคุณผู้ชมนะครับคิดว่าใครกันแน่ครับที่เป็นแชมป์ในวันนี้
เอาละครับอยู่ที่คุณอาเฉลิมพลครับมีอยู่หนึ่งคะแนนครับคุณอาเฉลิมพลให้ใครครับ ลุ้นนะคะแนนนี้ตัดสินครับใครจะเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์นี้ครับ คุณอาให้
ถ้าพูดเรื่องเพลงที่ลงตัว ชัดเจน ผมให้ลุงครับ
ลุงนะครับผมโอ้โหนะฮะ
และก็เป็นคุณรุ้งแหละครับที่คว้าแชมป์ไปได้แม่ขอปรบมือให้เลยเลยครับ
เชิญพี่หม่ำครับมอบเหรียญให้กับน้องรุ้งครับผู้ชนะประจำสัปดาห์นี้นะครับแต่มันสูสีจริงๆนะเพราะแต่ละคนก็มีสไตล์ที่แตกต่างกันไป
ไม่คาดคิดมาก่อนเลย
นะครับน้องลุงนะครับ
ครับท่านแม่
เรา
อันนี้เปาบุญจิ้นนะ
เราเราปิดรายการก่อนนะ
ขอบคุณคุณพี่เสริมพลนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมนะฮะแล้วก็ขอบคุณทั้งสามท่านด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณคณะกรรมการของเรานะครับ ต้นฉบับที่น่ารักของเราครับคุณอาเฉลิมพลมาลาคำ ขอบคุณวงแอตแต้ด้วยนะครับ สัปดาห์หน้าครับนะฮะเรามาดูว่าต้นฉบับของเราจะเป็นใครที่เขาจะมาร้องเพลงให้เราฟังนะครับ ต้องติดตามนะฮะนี่สงสัยอ๋อ
มันรีบไปไหนครับ มันจะรีบไปไหนให้ปิดรายการก่อน
เตรียมตัวไปรับต้นฉบับใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้อ่ะหมดเวลาแล้วนะครับลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
และก็เป็นคุณรุ้งรุ้งราวัลแหละครับที่คว้าแชมป์โจ๊กตัดโจ๊กต้นฉบับมาเองไปได้ส่วนนายาวแล้วก็คุณทอฟฟี่วันนี้ครับทั้งร้องเต้นโชว์นี่แม่สุดยอดจริงๆครับขอปรบมือให้เลยไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ และสัปดาห์หน้าครับนี่คือครั้งแรกกับการมาเยือนของราชาเพลงพูดหนึ่งเดียวในประเทศไทยเพลินพรมแดน
นะโมนะมัวผีกลัวไม่กล้าจะโจนะขาหนังเหนียวเข้มข้น ข้าดงแดงคนยี่สิบคน ไม่ยักไม่ยนแค่เจ็บเจ็บคันคันเพียงจึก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 
ผมชอบอะไรที่รักของเพลิน
ไม่ได้ร่างกายหัวใจเพลินก็ไม่ว่าขอเพียงแต่ได้เห็นหน้า
คนไม่มีดาว
คนไม่มีดาว
ร้องร้องไง
นี่ให้มางานเดียวให้ร้องหลายเพลงนะนี่ นี่เพลงล่าสุดกำลังเขียนอยู่
ครับผม
มนรักเชียงราย
ฟังก่อนฟังก่อนได้ฟังก่อน
ไม่ต้องไปร้องหรอกครับพี่เพิร์น
พร้อมกับแก๊งตลกสุดป่วน นำโดยคุณนายมงคลปะทะคุณตุ๊กกี้สุดารัตน์และตลกสุดหล่อคุณกระรอกเชิญยิ้ม บอกเลยว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงใครจะได้เป็นแชมป์มาลุ้นกันวันอาทิตย์หน้าสองทุ่มนะครับ